สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกับมิเน่ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชม recap ของเกมเมื่อวานครบทุกคู่เลยนะคะ รวมไปถึงข่าวข่าวรอบๆลีกแต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ
ขอ sub ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่เกมแรกนะครับ ไปดูความสุดยอดของ james harden แล้วก็ kevin durant brooklyn nets เดินทางไปเยือนออร์แลนโดแมจิกครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเวลาผ่านไปไม่นานนะครับ ทันทีที่ brooklyn nets เนี่ยสามารถขึ้นนำได้ พวกเขาก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ ด้วยความสุดยอดในการเล่นของทีมนะครับนำโดย kevin durant ไม่เปิดโอกาสให้ออร์แลนโดแมจิกเนี่ยมีแม้แต่จะตีเสมอได้เลยนะครับ พวกเขากดให้ออร์แลนโดแมจิกเนี่ยยิง สาม คะแนนลงไปแค่ สี่ ลูกเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยแบบนี้สู้ไม่ไหวครับ บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง สามสิบสี่ แต้มนะครับ ทั้ง KD แล้วก็ james harden เนี่ยไม่ต้องลงสนามทำการแข่งขันในช่วง quarter ที่ สี่ เลยนะครับ brooklyn nets เอาชนะไปได้สบายๆครับ ความยอดเยี่ยมของ kevin durant ในเกมเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆเห็นกันดีครับ ในยามที่เขาขึ้นยิงเนี่ยเรียกว่าเหมือนกดรีโมทเลยนะครับ ยิงยังไงก็ลงจริงๆครับ เมื่อวานยิง สิบสอง ครั้งนะครับ เข้า สิบเอ็ด ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง คะแนน สาม คะแนนยิงขาเดียวยังไงก็ลงไปหมดเลยครับ นี่คือความสุดยอดของ KD field goal เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิด เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงส่งมากๆ ในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับที่เขาสามารถทำแตะระดับ สามสิบ แต้มได้ แต่ในบรรดา สามร้อยยี่สิบ เกมทั้งหมดที่เขาทำระดับ สามสิบ แต้มได้เนี่ยเกมเมื่อวานนะครับเป็นเกมที่เขามี field goal ในการยิงเนี่ยสูงที่สุดในชีวิตเลยนะครับในยามที่แตะ สามสิบ แต้มแบบนี้ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับความร้อนแรงของ KD เมื่อวานเนี่ยเลยกลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Brooklyn Nets ไม่ว่าจะตอนที่เป็น New Jersey Nets หรือว่าจะมาเป็น Brooklyn Nets ก็ตามในรอบ สี่สิบ ปี เป็นคนเดียวเลยนะครับที่สามารถทำระดับ สามสิบ แต้มได้ด้วยการยิง field goal เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับโอ้โหสูงส่งเหลือเกิน คู่หูของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับในเกมเมื่อวานเนี่ย james harden ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขาไม่สามารถทำแต้มแตะระดับ สามสิบ แต้มได้ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเมื่อวานใช้เวลาเพียงแค่ สาม quarter เท่านั้นนะครับเขาก็สามารถทำ triple double ได้ การทำ triple double เมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และในภาพรวมทั้งหมดเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว james harden เอง ในบรรดา ห้าสิบเก้า ครั้งที่เขาทำ triple double ได้เนี่ยในเกมเมื่อวานถือว่าเป็นครั้งที่ สิบห้า นะครับที่ตัวของเขาสามารถทำได้ภายในเวลา สาม quarter เท่านั้นเอง ในประวัติศาสตร์ในรอบ ยี่สิบห้า ปีหลังสุดมานี้เนี่ยเขาเทียบเท่ากับนิโคลาโยคิชนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้ เป็นรองคนเดียวครับนั่นคือราชา triple double อย่างรัสเซลเวสต์บรูคแต่ทั้งหมดทั้งปวงครับแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยสองคนนี้เนี่ยจะผลงานยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม ทั้งสองคนชื่นชมนะครับลามาคัสออดริชครับแล้วก็ทัพสำรอง เมื่อวานนี้ทัพสำรองของ Brooklyn Nets เนี่ยกดไปถึง ห้าสิบเก้า แต้มนะครับนำโดยลามาคัสออดริชเนี่ยครับ ยี่ สิบเอ็ด แต้ม นี่คือความยอดเยี่ยมเหลือเกิน การที่ Brooklyn Nets ได้ตัว ดรามาคัส ออดริชเข้ามาร่วมทีมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบกำไรมหาศาลมากๆครับ เพื่อนๆลองดูการยิงระยะกลาง สาม คะแนนก็ทำได้ช่วย rebound ช่วยป้องกันปากห่วงได้ดีเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่ KD และก็ james harden เนี่ยเขาชื่นชมมากๆครับ
เราไปดูการเจอกันเกมที่ สอง ของ Boston Celtics เจอกับ Toronto Raptors หลังจากที่เจอกันเกมแรกที่บ้านของ Boston Celtics นะคะ Toronto Raptors จะถล่มยับเลยค่ะกว่าสามสิบสอง
อืม
แต้ม ในเกมเมื่อวานเนี่ย Boston Celtics มีเกมที่รัดกุมถึงแม้ว่าจะไม่มีเจเรนบราวน์ค่ะที่มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังขวา เจสันเททัมก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มีการกระจายการทำแต้มที่ดีค่ะ มีผู้เล่นถึง หก คนที่สามารถทำแต้มได้ถึง สอง หลักโรเบิร์ตวิลเลียมค่ะ rebound เกมบุกได้ถึง แปด ครั้งเยอะมากเลยนะคะเดนนิสชูเดอร์กับจอร์ลิชาสันผู้เล่นใหม่ของทีมเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้เป็นอย่างดีทำให้ Boston Celtics สามารถล้างแค้นได้สำเร็จแล้วก็คว้าชัยชนะเกมแรกที่บ้านของตัวเองในฤดูกาลนี้ค่ะ
เราไปต่อที่ศึก top draft นะครับ draft อันดับหนึ่งเคทคันนิงแฮมเจอกับ draft อันดับสองอย่างเจเรนกรีนดีทรอยต์พิสตันบุกไปเยือนฮิวสตันร็อกเก็ตส์ครับในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับรวมไปถึง top draft ทั้งสองคนด้วยแต่สุดท้ายครับพอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยดีทรอยต์พิสตันได้ความร้อนแรงของเจเรมี่แกรนต์นะครับกดไปถึง สามสิบห้า แต้มมากที่สุดของตัวเขาเองในฤดูกาลตอนนี้ก็เลยทำให้ดีทรอยต์พิสตันครับบุกมาเอาชนะฮิวสตันร็อกเก็ตส์ไปได้ในยกแรกเมื่อวานนี้เนี่ย draft อันดับหนึ่งกับ draft อันดับสองเนี่ยถือว่ามีผลงานที่ดีนะครับทั้งสองคนเนี่ยทำแตะระดับ ยี่สิบ แต้มเราเห็นไฟในการเล่นนะครับการทำแต้มต่างๆจากเจเรนกรีนเราเห็นความครบเครื่องนะครับในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการ rebound การสร้าง play กับเพื่อนการยิงจังหวะยากๆของเคทคันนิงแฮมทั้งสองคนนี้เนี่ยมีอนาคตแน่นอนครับชัดเจนมากๆและด้วยผลงานที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับสามารถทำแตะระดับ ยี่สิบ แต้มได้ถือว่าเป็น draft อันดับหนึ่ง draft อันดับสองที่มาจากคลาสเดียวกันนะครับแล้วเจอกันครั้งแรกปุ๊บเนี่ยสามารถทำแตะระดับ ยี่สิบ แต้มแบบนี้ได้ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับตอนนั้นคือทิมดันแคนกับคีธแวนฮอร์นนะครับทั้งสองคนก็มีผลงานระดับแบบนี้เนี่ยแหละครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็นเคทคันนิงแฮมกับเจเรนกรีนทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยนะครับต้องสะสมประสบการณ์นะครับเรียนรู้จากการพ่ายแพ้สร้างเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายครับพัฒนาการเล่นของตัวเขาเองควบคู่ไปกับการสร้างทีมของทีมตัวเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมยังคงดิ่งอยู่ท้ายตารางอยู่นะครับต้องสู้กันต่อไปครับ
เราไปต่อที่การเจอกันของทีมพลังหนุ่มค่ะ ชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์เดินทางไปเยือนเมมฟิสกริซลี่ชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ในที่แพ้มาถึง ห้า เกมติดแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยพวกเขาต้องการชัยชนะเหลือเกิน แล้วก็ต้องขอบคุณผลงานของทัพสำรองอย่างเคลลี่โอเบรจูเนียร์ที่เมื่อวานกดไปถึง สามสิบเจ็ด แต้มค่ะ ยิงสามคะแนนลงไปอีก เจ็ด ลูก ร่วมกับกอร์ดอนเฮเวิร์ดนะคะ ในวันที่ลาเมโลบอลเทอร์รี่โรเชียแล้วก็มาลส์บริดจิตยิงไม่ค่อยดี แต่พวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ ในส่วนของเมมฟิสกริซลี่ค่ะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาได้ตัวเดลอนบรูคกลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วนะคะ แต่ลงเป็นตัวสำรองก่อนค่ะรอให้เข้าที่เนี่ยก็ยืนเป็นตัวจริงยาวๆอย่างแน่นอนเคลลี่โอเบรจูเนียร์ในเกมเมื่อวานนะคะที่กด สาม คะแนนไปถึง เจ็ด ลูกเนี่ยเทียบเท่ากับสถิติการยิง สาม คะแนนที่เขาทำเอาไว้มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง และการทำแต้มเมื่อวานถึง สามสิบเจ็ด แต้มค่ะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมในฐานะทัพสำรองค่ะผมยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เราไปต่อกันที่นิวยอร์กนิกส์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks ครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำกันได้นะครับคู่นี้เนี่ยตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยในวันนั้น Milwaukee Bucks เนี่ยนำทางนิวยอร์กนิกส์ห่างกว่าถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับแต่สุดท้ายเจอนิวยอร์กนิกส์ครับโอ้โห เดินหน้าโกยแต้มและสุดท้ายก็เอาชนะไปได้ ในเกมเมื่อวานเนี่ยก็เกือบจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้แพทคอนเนตันเพราะว่าเมื่อวานพญากวางยานิสอันเดตกุมโปเนี่ยไม่ได้มีเกมที่ร้อนแรงครับแต้มของเขาไม่ได้สูงมากการโจมตีวงในการยิงต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจตัวเขาครับยังดีที่ได้ทั้งจรูฮอยเดย์เกรสันแอลเลนนะครับและรวมไปถึงคัมบ๊อบบี้พอร์ทิสด้วยก็เลยทำให้บางช่วงเนี่ยมิลวอกกี้บัคส์นำห่างถึง ยี่สิบสี่ แต้มเลยนะครับแต่ทางนิวยอร์กนิกส์ครับที่เหมือนจะหมดใจไปแล้วเนี่ยโค้ชทอมทิบิโดครับตัดสินใจเลยครับเบรกผู้เล่นตัวจริงทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สี่ ไม่ต้องลงเลยรำคาญการเล่นเหลือเกินเขาเอาทัพสำรองครับนำโดยเดริกโรสสำรอง MVP ของพวกเขาเนี่ยแหละครับร่วมกับอิมมานูเอลควิกลี่และก็โอบินท็อปปินนะครับและผลงานก็เป็นไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับพวกเขาตีเสมอได้ในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของเกม แต่หลังจากนั้นครับอย่างที่บอกถ้าเกิดไม่มีแพทคอนเนตันนะครับกลายร่างเป็น power pat อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห เมื่อวานกด สาม คะแนนเป็นว่าเล่นเลย โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมกด สาม คะแนน สาม ลูกติด ร่างของเรจจี้มิลเลอร์มาเข้าสิงแพทคอนเนตันครับ โอ้โห เมื่อวานก็เลยทำให้มิลวอกกี้บัคส์เนี่ยสามารถเอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้นะครับ ในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องชื่นชมยกย่องเครดิตการเล่นให้กับแพทคอนเนตันจริงๆครับ เมื่อวานเขาทำไป ยี่สิบสาม แต้ม เก้า rebound ห้า แอสซิสต์นะครับ ก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนแรกนะครับที่สามารถทำแตะระดับ ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์กับการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อยนะครับ ห้า ลูกได้ ต่อจากไมค์ดันเลวีครับในปี สองพันสิบสอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับต้องชื่นชมแพทคอนเนตันเหลือเกิน หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงคริสมิลตันนะครับที่ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันถึง หก เกมติดต่อกันแล้ว เนื่องจากเขายังอยู่ในโควิด สิบเก้า โปรโตคอลนะครับแต่ตัวของโค้ชไมค์เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวของคริสมิลตันเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย และก็เชื่อว่าอีกไม่นานครับจะผ่านการตรวจทุกอย่างจาก เอ็น บี เอ แล้วก็กลับมาทำการซ้อมกลับมาทำการแข่งขันช่วยทีมได้แน่นอนครับแต่ในส่วนของบรูคโลเปสที่มีการเจ็บหลังเนี่ยยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมเลยนะครับหันไปดูในส่วนของนิวยอร์กนิกส์กันบ้างนะครับพวกเขาในฤดูกาลนี้เนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ใน top three เลยนะครับที่มีการเล่นเกมรับยอดเยี่ยม แต่ในตอนนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับของฤดูกาลพวกเขาอยู่อันดับ ห้า นะครับจากท้ายตาราง ถือว่าเป็นสิ่งที่โค้ชทอมทิบโดเนี่ยเขาเซ็งและก็ฉุนลูกทีมมากๆ เชื่อว่าต้องรีบทำการแก้ไขอย่างด่วนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยนิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลนี้ตั้งเป้าว่าจะเข้าเพลย์ออฟไปไปมาๆเดี๋ยวหลุดขึ้นมาจะแย่เลยนะครับ
เราไปต่อกันที่อินเดียนาเพเซอร์เดินทางไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตที่ไม่มี MVP นิโคลาโยคิชนะคะ เนื่องจากโดนทางลีกเนี่ยลงโทษห้ามลงทำการแข่งขัน หนึ่ง เกมในกรณีที่ไปอัดใส่มาเคียฟมอริส ทั้ง สอง ทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างสูสีทั้งทที่เพเซอร์ที่ได้พักมาเต็มๆเนี่ยค่ะ น่าจะมีเกมที่เหนือกว่าเนื่องจากทางนักเก็ตเนี่ยไม่มี MVP นิโคลาโยคิชแต่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เมื่อวานนะคะนักเก็ตได้วิลบาร์ตันค่ะกดไปถึง สิบเอ็ด แต้มจาก สามสิบ แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วง quarter สุดท้ายค่ะทำให้เดนเวอร์นักเก็ตยื้อเอาชนะไปได้ในที่สุดค่ะสู้เพื่อ MVP ที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันได้อย่างดีมากวิลบาร์ตันเนี่ยนะคะในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มการ assist แล้วก็การ steal ค่ะ แล้วก็ field goal ของเขาเนี่ยนะคะ ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองแล้วค่ะ <sighs> นี่เราก็ผ่านไปถึง หก คู่แล้วนะคะ มาครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันอีก หก คู่ในคลิปหน้านะคะ ขอไปเบรกแป๊บนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ